ชุดผู้หญิงหรือผู้ชายวะคุณผู้ชมมันเหมือนชุดผู้หญิงไหมเนี่ยมันเหมือนมีรูปผู้ชายด้วยอ่ะหรือว่าเราใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงผู้ชายก็ได้ซื้อหนึ่งอ่ะได้ถึงสอง มาบ่อยหน่อยสำหรับ Free Fire ล่าสุดมาอีกแล้ว White God เปิดขายแค่สองวันคุณผู้ชมวันที่ผมมาถ่ายเนี่ยนะครับเป็นวันที่สิบห้าเหลือเวลาในการขายเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงวะเดี๋ยวดูก่อนห้าชั่วโมงครึ่งปกติแล้วเนี่ยวันอาทิตย์แต่ผมจะไม่ค่อยถ่ายคลิปวิดีโอหรอกพักสมองบ้างแต่วันนี้คือผมต้องเอาใช่ไหมไอชุดเนี้ยเด็กๆส่งกันมาเยอะมากบอกพี่ปิมต้องเอานะชุดเนี้ยมันแลมันแลเหรอวะผมโดนเด็กหลอกปะเนี่ยคุณผู้ชมหรือแค่มึงเห็นว่ามันขายแค่ระยะสั้นแค่แบบ สองวัน มันก็คงจะแลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้ามันขายแค่สองวันไงปิมมันก็ต้องแลปะวะ ถูกปะ เราจะตามล่าหาเม็ดกุยจีนะครับผมทั้งหมดสี่เม็ดคุณผู้ชม สี่เม็ด แต่ว่าระหว่างรูดไปเนี่ยก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับแต่ว่า <laughs> มันไม่ออกหรอกนะ รู้มือ เฮ้ย อ๋อ นึกว่ามันออกเลยอะ <laughs> เอ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยตอนนี้เราได้มาแล้วสองเม็ดสามเม็ดแรกเนี่ยมันจะง่ายคุณผู้ชมนะครับแล้วมันจะไปยากเม็ดที่สี่เม็ดที่ห้าเนี่ยมันจะเอาเราหนักช่วงนั้นมาหน่อยเฮ้ย เออเม็ดท้ายจะห่วงทำไมวะ ชุดผู้หญิงหรือผู้ชายวะคุณผู้ชมมันเหมือนชุดผู้หญิงไหมเนี่ย ใช่ปะ เอาผู้หญิงโอเคแต่งตัวแบบนี้ โดดดึงดังดึงดังผู้หญิงแล้ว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 มีชุดสำหรับผู้ชายไหมมันเหมือนมีรูปผู้ชายด้วยอ่ะหรือว่าเราใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง มันอะไรยังไงคุณดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองนี่นี่อันนี้เป็นชุดผู้หญิงนะครับผมเปลี่ยนตัวละครนะ ผู้ชายก็ได้ซื้อหนึ่งอ่ะได้ถึงสองเฮ้ยมันดูดีนะชุดมันน่ารักมากเลยดูดิแล้วมีไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าช็อตมันก็ต้องใส่กับปีกนี้ปะวะ โอ้โห โคตรเข้าโคตรวายร้ายโคตรอันตรายอะเด็กๆแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ปล่อยก็น่าจะหมดแล้วคุณผู้ชมน่าจะหมดการขายแล้วนะครับเออจริงๆอะ Free Fire เอาของแบบนี้เข้ามาแบบขายแค่แบบชั่วโมงเดียวขายแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจนะแล้วก็ทำให้มันเป็นของ rare ไปเลย มีอะไรขายอีกคุณผู้ชมลดครึ่งราคาโอ้โหชุดมันหน่อมแนมจังเลยวะ ฮะแล้วเรามีแล้วด้วยเออส่วนใหญ่ของเรามีหมดแล้วคุณผู้ชมชุดอะไรมันก็ไม่รู้อ่ะถามจริงมึงเคยเห็นคนใส่ชุดพวกนี้เหรอไม่มีออกแบบมาก็ขายไม่ออกออกแบบมาทำไมตั้งใจทำงานหน่อยดิ อันนี้คืออะไร ผมมีหรือยัง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ก็เป็นลูกซองป่ะอัตราการยิงสองความเร็วในการ reload หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน เช็คก่อนเอาชัวร์ปิมอย่าทะลึ่งบ้อง คางปืนแล้วไปที่ Shotgun คุณผู้ชมตอนนี้เราใช้ไอ้ซองหมาอยู่นะครับอ๋ออันนี้เป็นอัตราอันนี้น่าจะดีสุดแล้วปะ น่าจะดีสุดแล้วนะแต่ อืมเนี่ย เนี่ย อัตราการยิงสองเจาะเกาะหนึ่งเฮ้ยผมคิวคนไปแค่เก้าครั้งเองเหรอโอ้โหสภาพปีบเหลือเชื่อผมคิวไปแค่เก้าครั้งเองเหรอทำไมมันหน่อมแนมอย่างนั้นวะสงสัยต้องเน้นลูกซองหน่อยละคนดู เจ็บฮะ วันนี้ถ่ายคลิปช่วงเย็นนะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมปกติผมจะไม่ค่อยเล่น Free Fire หรือว่าไม่ค่อยเล่นเกมวันอาทิตย์ครับจะพักผ่อนแต่นี่คือ
Another name to cross off my list.
นึกออกปะมันขายแค่สองวันนะยังไงผมก็ต้องเอาอะ ปีต่อจาก part ที่แล้ว โคตรตึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยทำไมไม่ตายเลยวะ ชุบเพื่อน ชุบก่อนชุบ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  เออ สวยครับ
First blood.
ล่วง วิ ไม่ดีแล้ว เขาขึ้นมาแน่ เขาขึ้นไปต้นหญ้า
Double kill.
โอ้ยทีมเรามันล่วงเยอะเกินไปไหนจะยิงไหนจะดึงเพื่อนไหนจะชักกระสุนกูทำคนเดียวทุกอย่าง อืมล่วงออกไปไม่ดู ไปยืนอยู่ตรงนั้นเลย
First blood.
ล่วงอืมตายหมดอืมสี่ต่อสองดี ดีเขาบุกแล้วครับเนี่ย รีบเก็บก่อนครับ โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บไว้ ล่วง
Double kill.
เหลือหนึ่งหนึ่งครับ หุ้ย บน ว้าวแบกทุกอย่างทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ขอแค่พวกเองตั้งใจเล่นตั้งใจพี่หน่อย ล่วงครับ เล่นต้องใช้สมองด้วยวิไกลหนึ่ง
First blood.
ล่วงครับ
Double kill.
เหลืออีกตัวเดียวครับ อยู่ไหนอยู่ไหน อาจจะอยู่ระยะไกล ต้องหายหุยวงบีบโอ้โหนี่มัน เอ เอฟ เค ถ้าไม่พร้อมเองจะกดเริ่มเกมมาทำไมวะ
Double kill.
ให้มันเป็นภาระคนอื่นนะถ้าเองไม่พร้อมเองไม่ต้องกดเข้ามาคนอื่นเขาแบกกันจนเหนื่อยเฮ้ยผมขออนุญาตออกมาคอเอาเรื่องนี้นะไม่พร้อมกดเข้ามาทำไมไม่เข้าใจ ขวา ล่วง อีกสอง ล่วง
First blood.
อยู่นั้นแต่ไม่เป็นไรครับ ผมได้อยู่
Double kill.
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเห็นอยู่เห็นอยู่ใจเย็น คือผมเสียเปรียบนะผมอยู่ข้างล่างอ่ะต้องใจเย็นครับ แต่เพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะร้อนไปไหนรีบบุกรีบขึ้น เดี๋ยวผมต้องตามโอเค
Double kill.
ได้อยู่น้องชายไหนกันอุ้ยโหฝั่งนู้นครับโดดเป็นจิงโจ้เลยฮะแต่ละตัว งัดงัดฮะงัดงัด งัดครับไอ้ปีมันงัดฮะ เหลือตัวเดียว เม็ดเดียว
Kill.
ปัง แค่ละ น้องมันอยู่แล้ว เอ็ม วี พี มันเห็นชัดอยู่แล้วเอาพี่ไม่ได้ว่านะแต่มันชัดอยู่แล้วมันแน่ยิ่งกว่าแช่แป้งไม่อีกน้องชุยระหว่างที่เล่นไปแล้วก็ถือว่าเป็นการทำภารกิจไปด้วยเด็กๆนะครับ แต่ผมว่าผมน่าจะทำไม่ทันว่ะเหลือเวลากี่วันวะคนที่ทำทันนี่มันเล่นแบบทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะสองร้อยดาวผมเพิ่งได้ยี่สิบแปดเองไงเฮ้ยน้องเอ็งเล่นเยอะจังอ่ะเอ็งเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเอ็งไม่หลับไม่นอนกันเลยเหรอกิจกรรมถึงวันที่เท่าเท่าไหร่อ่านไม่ทันนะในทีมเราชื่ออะไรบ้างเนี่ยใบทรงซอเวอร์ ผมหมดไฟแล้วน้องชาย เฮ้ยไม่ใครเฮ้ยไม่ใคร ไม่เองไม่น้องคนสวยครับ เขายิงใคร <laughs>
อุ้ยเย้
ตาย เฮ้ย โอ้โหมึงกว่าจะตายเนาะมันเป็นใน skill ไอ้อันนั้นใช่ไหม
Double kill.
เขาจะขึ้นมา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  เขาจะขึ้นมา สองสองครับตอนนี้
ไม่ต้องด้วย
ดึงเพื่อนครับ เขาขึ้นมาแน่ เขาขึ้นมาแน่ แค่นั้นแหละชักช้าพี่รีพี่ไร เฮ้ย
First blood.
ผมยิงมันอ๋อเพื่อนล้มผมนึกว่าเขาล้ม
Double kill.
ผมก็เลยมาใช้กระสุนต่อเพื่อนยืนซ้อนไงเอาอีโหน ตายตายตาย กลัวมันจะง่ายไป นี่นี่นี่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ลูกศิษย์เบอร์หนึ่ง
Double kill.
สองเอาอยู่ อย่าบอกแต่ปืนเสียเปรียบครับ ด้วยว่าปืนหลังหูย โอ้โหนิดเดียวน้องชายเบอร์สาม เล่นดีมากเบอร์สามเล่นดีจัดเลยเมื่อกี้คุณผู้ชมสตรงสเต็ปโยกหลบแต่คือเรามีตัวฟรีไงเนี่ยอะเดี๋ยวก็เป็นตัวฟรีได้เลยถ้าใครเป็นเจ้าของ ไอ ดี นะตอนนี้คุณโปรดรู้ไว้แล้วว่าหลานเอามือถือคุณมาเล่นอยู่ <laughs> ได้อยู่ เขาตายไปแล้วครับแต่ว่า
Double kill.
skill ติดตัวเขายังทำงานอยู่ไงอันนี้ก็ skill พลิกเกมได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะอันนี้คืออะไรวะผมไม่เคยมาเก็บเลยโอ้โหเจอเลย แม่งเอาผมไปก่อนด้วยเม็ดนึง เฮ้ยอีหนูยืนอะไรอะลูก โอ้ ล่าสุดหลุดไปแล้วครับแต่ละคน เพื่อนโดน
First blood.
ไหนวะ โอ้โห โอ้โห ระยะไกลไปปิม เมื่อกี้ต้องใช้ปืน ทอมสันครับ แค่นั้นแหละเสิร์ฟ
Double kill.
เล่นมันต้องใช้แบบสติด้วยนะคุณผู้ชมนะ ไม่สักแต่ยิงมั่วๆนะครับ อีกตัวอยู่ไหน หุย หุยโอ้โหไอ้เชี่ยไม่เกือบเกือบ
Triple kill.
โทษครับเมื่อกี้ลนครับอาการลนครับแล้วแบบไม่ได้สังเกตว่าตัวเองอ่ะเป็นหมัดอยู่ลนนะฮะเมื่อกี้ <laughs> ผมอยู่สูงอ่ะผมได้เปรียบเมื่อกี้ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นเพื่อจะเก็บเขาไปเลยครับ
First blood.
ผมอยู่สูงกว่า เข้าหัว กด skill ไม่ได้ เอาเลยน้องชายเจอแล้ว โอ้โหกว่าจะเล็งเออมึงใช้อันนี้
Triple kill.
เออหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย เอาดีๆระวังระวังเออชนะแล้ว เอ้ย ฉีดยงฉีดยา มันฉีดอะไรอะระบบตรวจสอบว่าเพื่อนร่วมทีมของคุณเอาอ่านไม่ทันมันคืออะไรวะอ่ะพี่ยอมไม่เองเฮ้ยเล่นดีจริงไอ้หมดไฟเนี่ยเล่นดีจริงพี่ยอมไม่เองนะโอ้ย damage แม่งเจ็ดพันอะคุณผู้ชม damage แม่งสุดจัด <laughs> อ่ะถือว่ามาจัดให้แล้วนะหลายๆคนคอมเมนต์มาส่งข้อความมาใน Facebook นะครับผมก็มาจัดแล้วนะชุดขาวนะครับขอบคุณด้วยนะที่คอยบอกข่าวสารกันถ้าไม่มีคนดูคอยบอกเนี่ยผมก็อาจจะอด ไม่ได้ซื้อยังไงฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆหรือเกมคอมรับเติมด้วยนะ add ไลน์ไปเลยพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจอกันคลิปต่อไปครับ